การทำงานนะคะ ตื่นขึ้นมาทำงานดูเงาะอันนี้เงาะเงาะ เงาะอันนี้คนงานนะคะคนงานก็ เดินของ ดิฉันก็จะพามาดูอันนี้ต้นสตอนะคะสตอสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ คนงานมาทำงานวันนี้มากัน สองครอบครัว สี่คน ชุดหนึ่งก็ปลูก สับปะรดชุดหนึ่งก็ ตัดสับปะรดนะคะนี่เตรียมตัวกันไปยังโชคดีนะคะดิฉันได้คนงานที่ขับรถได้ดิฉันก็ไปดูความอันนี้ เรียบร้อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องออกไปส่งของให้แม่นะคะเป็นไงนะคะ ทำงานทั้งวันได้1,500เดินไปเดินมาละ5,000นี่เป็นการสวนในคนงานดิฉันนั่นนะคะ ดุยดุยดุยไปแล้วนะคะ มาเราจะมาดูการปลูกสับปะรดกันดีกว่านะคะว่า เขาทำกันยังไง ปลูกแบบไหน อีกกี่พิธีกิจอันนี้คืออันนี้ที่ขาวๆนี่คือปูนขาวนะคะ แล้วก็อันนี้คือคอกแมวที่ฉันทำเองนะคะตุ้งติ้งทำเองด้วยค่ะเด้อ ก่ออิฐกับคนงานสองคนช่วยกันทำ แล้วก็เชื่อมเหล็กเอง นะคะ คนงานก็ขึ้นไปปีนเชื่อมดิฉันก็เชื่อมอยู่ข้างล่างนะคะเป็นไงนะคะโอ้โห นอกจากหน้าตากิ๊บเก๋ยูเลกาแล้วก็ยังมีความสามารถนะคะ <laughs> เบียวมากเลยนะคะเหล็กนะคะ เดี๋ยวไปสักคน นี่ขนุนนะคะ ผลงานนี่เห็นไหมคะจากที่ไถวันก่อนนี้ ก็มาปลูก นี่ค่ะคนงานปลูกสับปะรดปลูกกัน ด้านนี้ มาดูบักนี้นะคะ บักอันนั้นลิ้นจีบ่ออกเลยปีนี้นะ จะไปยัง นี่ บักมี หมัก ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ที่หอย ลิ้นจี่จักรพรรดิหรืออะไรไม่รู้อ่ะ ปีนั้นออกอยู่นะแต่ปีนี้ไม่ออกมาละ ฟาเบียน มานี่ดู โอ้เร็วคือกันเนาะ ผู้หนาบักม่วงน่ะ โอ้ได้เอาลงแล้วนี่ ป้าด มันแตกวะนี่ พี่ โอ้ แต่ทางต้นนั้นบนหน้าซีดรอดเนี่ยนั่นนะคะนั่นน่ะคนงาน สองชุด อันนั้น นะคะคนงานสอง ด้านนู้น แล้วก็มีคนงานด้านนี้ นะคะ เห็นไหมล่ะคะ ฉันก็ยืนเท่ๆก่อนนะคะเพราะเดี๋ยวว่าต้อง ทำนู่นทำนี่ต่อนะคะ ก็จะมีหมานะคะคู่ใจนะคะ หน้าตาเออเออมาช่วยด้วยนะคะ โอเคนะ ฝากไปถึงอีแก่ดีหน้าอีหน้าหนังหีนะคะ แก่แล้วแก่เลยนะอีสัตว์อีแก่วีลแชร์มึงอิจฉากูเหรอนี่นี่ นี่นี่กูยังเดินได้ไหมนี่กูยังเดินได้มึงเดินไม่ได้อีดอก มีชีวิตที่เหลืออยู่ในโลกนี้ไม่กี่ปีแล้วอีสัตว์เผลอๆถึงปีว่าปีนี้แม่งตายหงตายหาแล้วแต่ถ้าเกิดจะตายนะ อีเหี้ยครั้งหนึ่งในชีวิตนะอีสัตว์โอนมรดกให้อีเหี้ยหนิงมึงโอนให้หมดเลยนี่กูสนับสนุนหนิงได้ยังไงน่ะตามตกลงนะเรามาแบ่งกันคนละครึ่งนะ <laughs> โอเค นี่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 อีลีน่านี่นี่แนะนำนะอีสัตว์ยัดเข้าไปในหีเนี่ยเผื่อว่าอาการแบบ ขาพิการอะไรเงี้ยมันตุ้งขึ้นทีเดียวเนี่ยอาจจะหายดีขึ้นได้อุ๊ยแต่ว่าจะว่าไปอ่ะอีโรสโรสโรสของมึงต้องสองลูก <laughs> นี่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 สแคก ปากมดลูกมึงอ่ะโอ้โหถ้าจะดีขึ้นนะอีสัตว์อาการเงี่ยนอ่ะ โอเคใหญ่กว่าใหญ่กว่าคุยไอ้เหี้ยดำด้วยนะไอ้ดำแมงดาผัวมึงอะบาย <laughs>